สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมขอไลฟ์สดทาง TikTok นะฮะเต่านินจา คือผมอยากจะบอกกับทางแม่ทัพภาคสอง ว่าผมเต่านินจาแม่งโคตรผิดหวังเลยว่ะ นะ บอกว่าจะกั้นรั้วก็ต้องไม่กั้นไม่ได้ ต้องรอข้อตกลงทั้งสองฝั่งอ้าวก็ไหนมึงบอกว่าตาเมืองธมเป็นของไทยไง ก็กั้นตรงไอ้ต้นไม้นั่นน่ะ ตรงสุดเขตแดนนั่นน่ะกั้นเลย ถ้าตรงนั้นเป็นของประเทศไทย หรือว่าทหาร นักการเมือง นายทุน ขายปราสาทตาเมืองธมให้เขมรไปแล้วเรียบร้อย มันน่าคิดนะเว้ย นะฮะ คือเราไม่ต้องการการสู้รบหรอกครับ นะสงสารทหารชั้นผู้น้อย แน่นอนการสู้รบต้องบาดเจ็บล้มตายแต่ถามว่าทหารไทยเนี่ยถูกหยามเกียรติ ถูกผลักจนหกล้มลุกคลุกคลาน ถูกวางระเบิด ก็ยังออกมาพูดหน่อมแนมอีกว่าทำตรงนั้นไม่ได้ทำตรงนี้ไม่ได้ รัฐบาลแม่งก็เงียบกริบ ไม่มีปาก กระทรวงการต่างประเทศทำเหี้ยหาเหวอะไรกันบ้างอะตอนเนี้ย ผมเต่านินจาบอกมาโดยตลอดนะครับว่าเอาละเมื่อไม่กล้าตอบโต้ กลัวเขมรจนหำหด กลัวเขมรจนขาสั่น นะปากกล้าขาสั่นสร้างภาพกันไปวันๆหนึ่ง ง่ายๆไง ก็ไหนบอกว่าประกาศกฎอัยการศึกก็ปิดด่านแม่งทุกด่านเลย ไม่ต้องให้ของเล็ดลอดออกไป แม้แต่ปลาซิวสักตวงปลากระป๋องสักกระป๋องหนึ่งก็ไม่ต้องให้เล็ดลอดออกไป ไอ้นี่จะปิดด่านก็ปิดปิดเปิดเปิด กลัวนายทุน ออกมาประกาศกันหน้าตาเฉยเลยเฮ้ย บอกว่า ปิดทั้งหมดเลยไม่ได้ต้องปิดปิดเปิดเปิด เพราะเดี๋ยวมันสำปะหลังเขา จะขายไม่ได้ข้าวโพดเขาจะขายไม่ได้ ฟักทองเขา ข้าวเขาจะขายไม่ได้ เอาไอ้หาแล้วไม่คิดเลยว่าประเทศไทยเนี่ย เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง ราคามันก็ตก ก็ทำไมไม่ซื้อของไทยราคาดีๆล่ะ เยอะแยะมากมาย ดังนั้นมันจึงเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมึงเอาประเทศเนี่ยเป็นตัวประกัน มึงเอาประชาชนเป็นตัวประกัน แล้วพวกคุณเอาทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยเป็นหมาก ในการเดิน ให้เขาเหยียบย่ำเล่นแม่งทุกวัน ก็เราเข้าไปเหยียบแผ่นดินเขมรสักคืบหนึ่งยังไม่ได้ก็เลยแม่งปล่อยเข้ามาทำไมล่ะเยอะแยะมากมายในปราสาทตาเมืองธม มันน่าสงสัยไหม แสดงพวกมึงขายแดกกันไปหมดแล้วแต่ก็สร้างภาพ หลอกแหกตาประชาชน นะ แล้วก็หลอกทหารชั้นผู้น้อยให้ไปตรากตรำลำบากตามแนวชายแดน ก็ถ้าจะตอบโต้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้กระสุน ก็บอกแล้วไงครับ ว่าให้ปิดด่านเลยทุกด่าน นะครับ แล้วก็เข้มงวด ประกาศเลย เมื่อปิดด่านแล้ว พื้นที่ทับซ้อน ถ้ายังตกลงกันไม่ได้ใครเข้ามายิง บอกเลยครับ ถ้าปิดด่านจริงๆจังๆเนี่ยเขมรแม่งอดตาย ตอนนี้แม่งก็เริ่มประท้วงกันแล้ว และอีดอกนะเข้ามาด่าคนไทยบอกเป็นเชื้อราชวงศ์โอ้โหทุย ราชวงศ์ส้นตีน แม่งใช้ส้นตีนคิดไม่ใช้สมองคิด เห็นไหมเขาเล่นทุกรูปแบบ แต่เราโอ้โหสุภาพบุรุษบุรุษเหี้ยอะไร บ้านเมืองวุ่นวายขนาดเนี้ย นะ เฮ้ยบอกตรงๆผมนี่แม่งเชียร์มาโดยตลอดเลยนะแม่ทัพภาค 2เนี่ย ถือว่าเป็นวีรบุรุษในดวงใจเลย แต่ณเวลานี้ผมไม่เชื่อน้ำคำ ผมบอกเลย นะว่าไม่เชื่อน้ำคำไม่เชื่อน้ำมนต์เสียงพูดงี้อ่อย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 แล้วไปโอ้โห ใครเขาจะกลัว ถ้าทหารไม่เข้มแข็งขนาดนี้เนี่ย ที่พึ่งของประชาชนสุดท้ายก็คือทหาร แล้วถ้าทหารไม่กล้าเล่นอย่างนี้ก็จบแล้ว จบแล้วครับประเทศไทยเขาบอกว่าณเวลานี้ประเทศไทยเนี่ย มันเป็นยูเครน2แล้ว นะ เพียงแต่ เสียงกระสุนเสียงระเบิดมันยังไม่ดัง แต่ณเวลานี้ประเทศไทยภายในเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง ถูกรุกเงียบถูกยึดไปเยอะ มากมายก่ายกองแล้ว นั่นก็คือ โดยพรรคการเมืองบางพรรคที่จะล้มเจ้า แล้วก็เอาพม่าเข้ามา ยึดเศรษฐกิจครับณทุกวันนี้เศรษฐกิจไทยพินาศ เพราะต่างด้าว พม่าเขมร เราก็บอกให้ปิดด่านแล้วก็สำรวจครับ สำรวจแม่งทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัด ถ้าพบแรงงานพม่านะพม่านะครับ ต้องเข้าใจ อย่าปัญญาอ่อนอย่างกับ อธิบดีกรมการปกครองที่ถูกเตะเด้งออกไปนะสมน้ำหน้าแม่ง นะ เหมารวมเลย ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ชาติอะไรก็ตามเนี่ยนะเหมารวมมาเป็นพม่าหมด แม้กระทั่งทำพาสปอร์ต CI ให้เขาแม้กระทั่งทำบัตรพื้นที่สูง ก็ใส่แม่งพม่าพม่าพม่า ถามว่าไอ้ข้าราชการเมืองไทยแบบนี้ไอ้ข้าราชการปัญญาอ่อน ข้าราชการโง่ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดมีแต่พม่าเต็มบ้านเต็มเมืองเดี๋ยวพม่ามันก็จะลุกขึ้นมาฟ้องศาลโลก บอกแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรีเชียงใหม่เชียงราย นะครับเป็นของพม่า ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยของพม่าได้ไงอ่ะ ดูแผนที่สิ มันก็จะเถียงว่ามึงก็ดูประชากรสิ ว่าประชากรที่พวกมึงรับรองอ่ะเป็นใครพม่าครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่เป็นมอญเป็นกะเหรี่ยงเป็นอาข่าเป็นว้าเป็นมงเป็นเย้า พี่น้องชาติพันธุ์แม่งใส่พม่าหมด มันก็เลยกลายว่าข้าราชการไทยช่วยสนับสนุน ส่งเสริม ยกประเทศนี้ให้พม่าไป โอ้โหผมไม่เข้าใจเลย อะไรมึงจะโง่กันขนาดนี้ พูดมาจนปากเปียกปากแฉะแม่งไม่ฟัง นะ ล่าสุดก็กลัวเขมรจนแข้งขาสั่น พอเอ่ยชื่อเขมรก็ว่าเยี่ยวแตกแล้วมั้งนายทหารน่ะ หลายคน นะ เพราะเห็นข่าวเขาบอกว่า มีนายทหารนายตำรวจนักการเมืองนายทุน ไปลงทุนเถื่อนๆดิบๆดำๆในเขมรเยอะมาก เพราะฉะนั้นจึงไม่กล้าปิดด่าน ไม่กล้าที่จะต่อกรกับเขมร ถึงขนาดออกมาบอกว่าถ้าจะทำรั้วตาเมืองทมต้องให้ตกลงกันทั้งสองฝ่าย มันทำแม้กระทั่งเอา กล้องวงจรปิดไป ตั้งบนต้นไม้ ส่องเข้ามาในประเทศไทย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แบบนี้หมดแล้วครับประเทศไทยณเวลานี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าประเทศไทยเนี่ย ถูกยึดไปหลายที่แล้ว โดยนักการเมืองครับ ถามว่ายุคลุงตู่เนี่ยจะดีจะชั่วไม่รู้ แต่ถามว่าเขมรเคยมีเสียงสักแอะหนึ่งไหม ไม่มี ลาวก็ไม่มี พม่าก็ไม่กล้า แต่มายุคนี้โอ้โห นักการเมือง นี่แหละครับที่ชอบ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย และประเทศชาติชิบหายอย่างนี้แหละครับ ถ้านักการเมืองดีไม่ว่ากัน แต่ถ้านักการเมืองอัปรีอย่างนี้เนี่ย นะประเทศไทยพินาศชิบหาย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเต่านินจาก็เลยออกมาพูดตรงๆนะ พูดให้ฟังตรงๆ ถ้าประเทศไทยปิดด่านไล่แรงงานเขมรออก สำรวจตรวจสอบไล่แรงงานพม่าเถื่อนกลับ ประเทศไทยจะดีขึ้นทันที <coughs> ความมั่นคงของชาติของแผ่นดิน ก็จะกลับคืนมา ผมกำลังออกไอเดีย บางอย่าง เกี่ยวเรื่องของการมอบบัตรให้กับพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ย และผมจะมาบอกว่าทำอย่างไร เป็นผลดีนะไม่ใช่ผลเสีย ดีทั้งสองฝ่าย เราต้องทำอย่างนี้ครับ นะแค่ปิดด่านไล่แรงงานเขมรกลับทั้งหมดก็ประเทศไทยก็ได้เปรียบแล้วไม่ทำฮะ ให้เขมรมาก่อกวนสร้างปัญหาในบนผืนแผ่นดินไทยปากก็บอกว่านี่ประเทศไทยก็ประเทศไทยอะไรกัน ถ้าเราจะกั้นรั้วบ้านเราเนี่ยจะต้องไปกราบตีนข้างบ้านเหรอครับ ไม่ใช่ นะ บ้านใครบ้านมันก็กั้นรั้วแท้หมดเรื่อง นะขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ฝากไปถึงทหารชั้นผู้น้อย ว่าณเวลานี้เราถูกทั้งทหารทั้งรัฐบาลนี้หลอกลวงครับ นะโกหกพวกเรา สงสารครับสงสารทหารชั้นผู้น้อย ดูซิอนาคตเด็กหนุ่มมา20 กว่าขาขาด ก็แน่ละมันไม่ใช่ ลูกหลานโคตรพ่อโคตรแม่ของนายทหารนี่ นะพูดยังไงก็ได้ แล้วมันจะต้องบาดเจ็บจะต้องถูกหยามเกียรติอีกกี่ชีวิต แม้แต่ทหารที่ไปตอบโต้กับอีนางกาลีบ้านกาลีเมืองเขมรนั่นน่ะ มีกระแสข่าวระบบถูกสั่งย้ายเว้ย เอากับมันสิ นี่แหละครับทหาร ที่บอกว่า เรานี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดกูไม่เชื่อมึงแล้ว เฮีย บอกตรงๆนะ ศรัทธามันหมด มึงไม่สงสารทหารเหรอ ทุกวันเนี่ยประชาชนชาวไทยแห่เอาของกินของใช้ไปให้ เขารักทหารเขารักประเทศ แต่กลับถูกทางผู้ใหญ่ จะทำอะไรก็ไม่ทำไม่กล้าตัดสินใจสักเรื่อง ทั้งที่บอกว่ามีอำนาจ ก็มึงประกาศเลยภาวะฉุกเฉิน นะ เพราะมันกระทบกับความมั่นคงของชาติของแผ่นดิน นะครับ ที่ภูมะเขือก็บอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยก็ผีอะไรอ่ะ เขมรแม่งอยู่เต็ม นี่แหละครับถึงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราเชื่อใครไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถึงบอกมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า เราให้กำลังใจทหารแต่เป็นทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่ตามแนวชายแดน เขาทุกข์ยากลำบาก เขาห่างครอบครัวห่างพ่อห่างแม่ห่างลูกห่างเมีย แบบนี้แหละครับที่ใครก็ไม่อยากเป็นทหาร เพราะมัน ถูกหยามเกียรติ นะ ไอ้ทีคนของเราไปต่อยทหารเขมรโอ้โหจะเอาเป็นเอาตายครับตอนนี้ตำรวจก็มาทำคดีโอ้โหใหญ่โตนะ ออกข่าวออกสื่อกัน จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด ไอ้เหี้ยแล้วทหารไทย คนไทย ถูกกระทำอ่ะ กูไม่เห็นแม่งออกมาพูดเหี้ยอะไรเลย นี่แหละครับ ที่ผมเต่านินจาขึ้นเลยบอกตรงนะ ขึ้นปื๊ดเลย นะครับ เพราะฉะนั้น หยุดโกหกหลอกลวงประชาชน หยุดโกหกหลอกลวง ทหารชั้นผู้น้อยเสียทีนะ เลิกเอาทหารชั้นผู้น้อยเป็นเบี้ยเสียที ถ้ามึงขายประเทศพวกนี้ไปแล้วก็เอาทหารกลับ มันจะรุกเข้ามาอย่างไรก็ช่างโคตรแม่มันดีกว่าไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เฮ้ย เราเชื่อเหลือเกินว่า คนไทยทั้งประเทศเริ่ม ไม่พอใจแล้วจะบอกให้ สำหรับวันนี้ ขอลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดี